อ่ะเห็นคุณครูเปิดจอทีวีไหมลูก วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง อ่ารูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม นักเรียนรู้จักรูปสี่เหลี่ยมกี่ชนิดบ้างลูก หกอาจารย์ธนาบอกว่าหก หกหกอ่ะกลุ่มนี้ก็บอกว่า เสร็จแล้วใช่ไหมหาพื้นที่ว่างให้ตัวเองเลยนะลูกหาพื้นที่ว่างเลย เรื่องรูปทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมลูกอ่ะครูให้ยกตัวอย่างรูปทรงสี่เหลี่ยมในชีวิตประจำวันเรากลุ่มละหนึ่งรูปทรงลูกที่เราพบในชีวิตประจำวันอ่ะกลุ่มแรกนะกัน อ่ะโตโตรูปทรงอะไรลูกสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่ะคุณคุณจ้าจ๋าลูก สี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรคะรูปอะไร อะไรนะลูก กองกระดาษอ่ะกลุ่มประกัน สี่เหลี่ยมรูปว่าว ว่าวเลยใช่ไหมลูกอ่าพุทโธคุณพุทโธลูก สี่เหลี่ยมอะไรนะคะ ขนมเปียกปูนมีอะไรอีกคะอ่ะหนู สี่เหลี่ยมคางหมูเหมือนอะไรเหมือนอะไร เหมือนเหมือนคางหมู อ่าสี่เหลี่ยมนะคะมาคุณครูจะมาพารู้จักรูปทรงสี่เหลี่ยมกันนะคะ อ่ารูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะคือรูปสี่เหลี่ยมเลขาคณิตสองมิติที่มีลักษณะสำคัญดังนี้คือ มีอะไรคะ และข้อสุดท้ายสำคัญมากเลย มุมภายในรวมกันสามร้อยหกสิบองศานะคะเมื่อกี้เพื่อนบอกว่ามีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดหกรูปทรงแล้วเด็กๆรู้จักสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละชนิดไหมคะ อ้าวมีคนรู้มีใครไม่รู้ไหมลูก อ่ายังมีคนไม่รู้อยู่แต่ไม่กล้าพูดนะมาเดี๋ยวครูจะพาเรียนรู้คุณสมบัติของรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะนี่ก็คือชนิดของรูปทรงสี่เหลี่ยมที่เพื่อนกล่าวมาเมื่อกี้นะคะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสี่เหลี่ยมคางหมูสี่เหลี่ยมด้านขนานและสี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะ มาเราจะมาดูสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมรูปแรกนะคะ แต่ว่าคุณครูมี ภาพเล็กๆน้อยๆให้เด็กๆสังเกตนะคะอย่าเพิ่งตอบนะให้ดูไว้ก่อน ว่าในนี้มีรูปสี่เหลี่ยมอะไรบ้าง แล้วคุณครูจะกลับมาถามอีกรอบนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเค มาเรามาเรียนรู้สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปแรกรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สมบัติคือด้านทุกด้านเท่ากัน และด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มุมทุกมุมเป็นมุมฉากค่ะ ต่อไปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก และด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน และขนานกันสองคู่ ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันค่ะ ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แต่ว่าคุณครูรู้สึกเจ็บคอแล้ว อยากให้เด็กๆอ่านช่วยได้ไหมคะ ได้ค่ะ อ่านสมบัติข้อแรกค่ะ
รูปสี่เหลี่ยมที่มีทุกมุมไม่เป็นมุมฉาก มุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่
อ่าเก่งมากรูปต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ อ่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีคุณสมบัติสองข้อด้วยกันอ่านเลยค่ะ
รูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมอยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกันสองคู่
ขนานกันสองคู่นะคะ รูปต่อไปรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวสองข้อเหมือนกันค่ะ คือ
รูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมอยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกันสองคู่
ขนานกันสองคู่ อันนักเรียนพอจำได้ไหมคะ อ่าต่อไปนะคะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูสองข้อเหมือนกันค่ะ อ่านเลยค่ะ
รูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมอยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกันสองคู่
อ่ะครูครูพานับไปแล้วกี่ลูกคะ หมดหรือยัง
ห้าลูก
อ่ามีคนบอกห้ามีคนบอกสี่นะคะ สี่เหลี่ยมรูปว่าไปแล้วคางหมูไปแล้ว ต่อไปคุณครูจะพาแบ่งกลุ่มหรรษาหารูปสี่เหลี่ยมเอาเด็กๆรู้ไหมว่าตอนนี้เราได้อยู่กับใครบ้าง ยังไม่รู้ใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งกลุ่มให้เลย โดยวิธีการ ให้คุณครู ในแคนว่าแบ่งให้ อ่ะนับหนึ่งสองสามกลุ่มที่หนึ่งจะลอยขึ้นมาหนึ่งสองสามนับพร้อมกันค่ะ ไม่ให้หนูนับพร้อมกันหนึ่งสองสามลูก
หนึ่งสองสาม
ไปไปลูกที่หนึ่งเลยค่ะไปไปไป ที่สองที่สอง ที่สองที่สาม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  ต่อไปกลุ่มที่สี่กลุ่มที่สี่กลุ่มที่สี่ กลุ่มที่ห้าอยู่โต๊ะที่หกค่ะ แต่ที่บอกอยู่ ให้กลุ่มละใบนะลูกกลุ่มละใบนะลูกกลุ่มละใบ โดยคุณครูจะให้ติดรูปทรงก่อนนะคะแล้วค่อยเขียนชื่อของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละชนิดพร้อมคุณสมบัติอย่างน้อยต้องมีรูปละหนึ่งข้อวงเล็บต้องมีลายมือคนในกลุ่มทุกคนเลยใช่ไหมคะ อ่าเลย ไปค่ะแม่เพื่อนนะคะกลุ่มละหนึ่งกลุ่มลูก อ่ะตอนนี้แกะถุงที่คุณครูให้เลยค่ะแกะได้เลยลูก แกะหรือยัง ตอนนี้นะคะคุณครูให้คุณครูพี่ดิวนะคะแจกกาวสองหน้าแต่ละกลุ่มอยู่นะลูกช่วยกันติดช่วยกันเขียนนะคะอ่ะอันนี้เอากี่นาทีดีเรียกกันนะ อันนี้ช่วยกันนะลูกติดช่วยกันนะคะ กลุ่มไหนจำไม่พอบอกคุณครูได้นะคะ อ่ะติดลงช่องสี่เหลี่ยมที่คุณครูเว้นไว้เลยนะคะคุณครูเว้นไว้ทั้งหมดหกช่อง คุณมีเขียนครบหรือยังลูก อันนี้จะเรียกลูกติดจะเรียก กลุ่มผู้พิพัฒน์ติดเสร็จแล้วนะ ใช่อย่าลืมเขียนลำดับกลุ่มด้วยนะคะอยู่มุมซ้ายมือ กลุ่มที่เท่าไหร่จำได้ไหมลูกตัวเองกลุ่มที่เท่าไหร่ อันนี้กลุ่มที่หนึ่งอันนี้กลุ่มที่สองอันนี้กลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่กลุ่มที่ห้าและกลุ่มที่หกค่ะเมื่อติดเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนเขียนชื่อของสี่เหลี่ยม แต่ละชนิดนะคะถ้าจำไม่ได้ก็ถามเพื่อนข้างๆนะคะเผื่อเพื่อนจำได้ สมบัติด้วยลูกอย่างน้อยลูกละหนึ่งข้อ บอกนะลูกนี่ นี่ไงอ่ะเขียนเลย แต้มช่วยเพื่อนได้นะคะทุกคนต้องเขียนนะต้องมีลายมือทุกคนนะคะ แต้มช่วยเพื่อนได้นะคะทุกคนต้องเขียนนะต้องมีลายมือทุกคนนะคะ ใช่ค่ะก็จะข้อนะคะ สี่เหลี่ยมกี่ชนิดนะหกชนิด มีอะไรทุกคนในกลุ่มพูดเลยค่ะอ่านี่ก็คือ เฮ้ยฟังกันนะ ให้เวลานะคะ ระหว่างที่รอนะคะให้เด็กๆนะคะก้มลงไปดูที่ช่องโต๊ะตัวเอง อ่า ให้เด็กๆนะคะส่งตัวแทน มาเขียนชื่อรูปสี่เหลี่ยมที่ตัวเองได้หน้ากระดานค่ะ ดูดีๆลูกดูดีๆ ใช่ค่ะกลุ่มละลูกกลุ่มละลูก ไม่ค่ะเขียนแค่ชื่ออย่างเดียว อันนี้ให้กลุ่มที่หนึ่งออกมาก่อนค่ะมาเลยค่ะกลุ่มที่หนึ่ง อ่ะกลุ่มที่หนึ่งส่งตัวแทนมาหนึ่งคนค่ะ เด็กๆเห็นอะไรไหมคะตรงนี้อะไรคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่สิบเอ็ดคุณจะมาถามเด็กโดยคุณครูจะสุ่มเลขที่นะคะให้เด็กๆมาจับฉลากเพื่อตอบคำถามรับรางวัลหรือมีใครอยากเป็นจิตอาสาไหมลูกมีไหมมีไหมได้ถูกนะสุ่มเลยใช่ไหม เลขเบอร์คะเอาเลขเบอร์เลยเหรอลูกงั้นจะยังไม่ถูกนะ อ่าอ่านตรงนี้ค่ะ หน้าต่างบ้านส่วนใหญ่นิยมทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใด เออตอบ ไปเพื่อนได้นะลูก สี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหมคะ อ่ะคุณครูพี่เบลช่วยมาตรวจสอบคำตอบได้ไหมคะโดยคุณครูนะคะจะให้สแกน คิว อาร์ โค้ดตรงนี้จะขึ้นคำตอบนั่นเอง อะไรใช้คุณครูตอบอะไรคะ อ่ะสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกต้องค่ะตบมือให้เด็กค่ะ รับรางวัลต่อไปมีใครตอบไหมลูกมีไหมอ่ะคุณสุ่มเลยนะ เลขที่ออกเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ อันนี้สิบเอ็ดเริ่มเลยค่ะเอากี่คนกี่ลูกกี่คนดีต่อไปก็จะลงมาเยอะมากเลยนะ รูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมฉากก็คือรูปสี่เหลี่ยมใดมุมฉากสมบัติค่ะอันนี้สมบัติมุมฉากนะลูกมุมฉากกี่องศาคะเก้าสิบองศาอันนี้ใครตอบได้ใครตอบได้ลูก รูปสี่เหลี่ยมจะบอกว่า จะบอกว่ามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะคุณพี่เราใช้คำตอบเลยค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่ค่ะเราให้มา ต่อไป คนที่สามเลขที่ออกคือ สามสิบห้า มี เลขต่อไป ยี่สิบห้า มาไหมคะยี่สิบห้าจ้าจ้า ไอ้ยาจ้าจ้า ไอ้ยาระหว่างอะไรคะ เสียง อ่าเสียงที่จะตกตกใจไอ้ยาอะไรลูกไปก็ได้ค่ะอ่ามีมีเสียงนะเสียงตุลา อ่าว่าอะไร บอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสพี่เดียวเฉลยค่ะ เพื่อนบอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ของเขาคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่เป็นไรคุณมีรางวัลปลอบใจในความกล้าที่จะออกมาครูให้ให้ให้กัน ต่อไปต่อไปกี่คนนะคะ เอาเลยเอาสักคน อ่าอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน เลขที่สี่ใครเลขที่สี่คะพี่คะมาเลย ตู้เย็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมตู้เย็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใด ยากมากข้อนี้ยากมากสี่เหลี่ยมชนิดใด ยากมากเลยข้อนี้ ตู้เย็นไม่ได้เก็บที่บ้านเราคะ อ่ะเราจะไม่คะพี่คะ พี่เดียวใช้คำตอบค่ะ พี่เดียว สี่เหลี่ยมผืนผ้าเราไม่ได้ที่ไหน อ่ะมีใครอยากมาได้หมดคนสุดท้าย อ่ะจะมาเหรออ่ะเอาจากมือจากเหลว ไม่ได้เลยนะคะใครจะบอกพี่ดิวใช่ไหมคะหนึ่งสองสามเดี๋ยวก่อนคุณจะพี่ดิวคนไหนคะคุณจะถามว่าผู้ชายใช่ไหม อ่ะที่เหลือไปได้ก่อนนะลูก อ่ะไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยมที่เลขาคณิตมีทั้งหมดกี่ด้าน รูปสี่เหลี่ยมเลขาคณิตมีทั้งหมดกี่ด้าน รูปสี่เหลี่ยมกี่ด้านลูก เอามาตอบสี่ลูกพี่ดิวสแกนค่ะ ถูกค่ะทำได้เลยค่ะ เด็กเก่งมากแสดงว่าทุกคนเข้าใจเรื่องรูปทรงสี่เหลี่ยมกันพอสมควรเนาะคุณครูจะให้ทำรายงานเราทุกคนใครเป็นก่อนห้าคนแรกขนมนะคะ มันจะมีสองตอนนะลูกตอนที่หนึ่งเขาจะให้เขียนชื่อรูปทรงสี่เหลี่ยมและตอนที่สองจะเป็นให้โยงกับภาพภาพกับคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ใครเสร็จห้าคนแรกมีรางวัลนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ ห้าคนแรกมีรางวัลนะลูก สามารถเขียนเป็นรูปหรือไม่ก็วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้างหน้าได้เลยนะคะ ตอนที่หนึ่งก่อนนะลูกตอนที่สอง ข้างหลังจะเป็นตอนที่สองนะคะ ใครจำไม่ได้ตั้งกระดานได้นะลูก เปิดตรงนี้ค่ะลูก อย่าลืมเขียนชื่อให้คุณครูด้วยนะคะด้านล่าง ตอนที่หนึ่งและก็ตอนที่สองนะคะ